อาหารของคนหุ่นสวย <laughs> รอบเช้าหลังจากออกกำลังกายเสร็จนะคะ 11:30 เนี่ยค่ะ น้ำผักปั่นยานิ2แก้ว วันนี้ให้มองเห็นว่ามี2แก้ว ธรรมดาจะใส่แก้วใหญ่ๆแก้วเดียว มีไข่ต้ม4ใบนะคะ ออกกำลังกายเสร็จเราก็ รอให้เหงื่อเราแห้ง เราก็ ทำน้ำผักปั่นที่เราเตรียมผักไว้แล้วนะคะ แล้วก็ จัดการกินเสร็จก็ เรียบร้อยผ้าก็ใส่เครื่องไว้ละตั้งแต่เช้าเดี๋ยวก็ไปตากผ้า เสร็จแล้วเราก็ อาบน้ำอาบท่า ทำงานบ้านต่ออีก กว่าจะเสร็จก็เย็นอีกใช่ไหมคะเตรียมกับข้าวกับปลาตอนเย็นกว่าจะได้กิน1 ทุ่มถึง2 ทุ่มไม่เคยได้กินข้าวแต่วันเลยค่ะ ย่านนี้จะกินประมาณวันหนึ่งประมาณ2มื้อเองนะคะมื้อแรกก็ถือว่าเป็นน้ำผักปั่นกับไข่ต้มเนี่ยค่ะที่กินอยู่ ไม่เครียดไม่กดดันไม่ได้ลดความอ้วนแต่ด้วยเวลาบางทีเราไม่มีเวลากิน แต่ถามว่าเรากินถึงไหมก็ถึงบ้างไม่ถึงบ้างค่ะเข้ากันไปทั่วๆกันไปค่ะเพื่อนๆเราไม่ <coughs> เรียกอะไรไม่กดดันตัวเองอ่ะ กินเท่าที่มีมีเท่าที่กินจะได้ไม่เครียดเนาะ บางคนก็ถามยานิว่าน้ำผักปั่นอร่อยไหม ก็ตอบไม่ได้อีก ถ้ายานิบอกว่าอร่อยบางคนกินแล้วก็อีมาบอกว่าไม่เห็นจะอร่อยเลยกินไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นใครอยากรู้ลองทำกินเองดูนะคะ ท้องก็จะเริ่มป่องละกินน้ำ เขาบอกว่ากินอะไรอ่ะในบางครั้ง อย่าเลือกกินแต่ของอร่อย เราต้องเลือกกินให้ได้สุขภาพเราด้วยเนาะแต่บางคนก็มีข้อแม้มีข้อโต้แย้งอีกอยู่ดีเนาะ ว่าเสียเงินแล้วทำไมจะต้องกินของไม่อร่อยเราเสียเงินแล้วก็ต้องกินของที่อร่อยก็ถูกทุกข้อถูกทุกคน ทุกคนมีเหตุผลมี บทสรุปกันทุกคนไม่มีใครว่าไม่มีเนาะ ชอบใครชอบมัน เหมือนยานิเล่นลูกกลิ้งเนี่ย บางคนก็บอกไม่ชอบ บางคนก็บอกว่ากล้ามน่ากลัวบางคนก็บอกเป็นผู้หญิงกล้ามน่าเกลียดก็แล้วแต่ชอบตอนแรกๆย่านิก็ไม่ชอบ <laughs> ย่านิไม่ได้ชอบเลยแต่เล่นไปเล่นมามันก็สวยดีเนาะ จากเอวเราไม่มี แต่สะโพกเรามีอยู่แล้วสะโพกเราอ่ะ35 36เราก็สามารถทำให้เอวเรา มีเอวได้เราก็เล่นทุกอย่างที่เล่นเนาะอย่าไปคิดเยอะอย่าไปเครียดอย่าไปเครียดอย่าไปเครียดบื้อสวยใครสวยมัน ผ่านไปแล้ว1แก้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแก้วที่2ย่านี้จะกินน้ำผักปั่นให้หมดก่อนถึงจะกินไข่ เพราะบางทีไข่ต้มมา4ใบก็ไม่ใช่ว่าจะกินหมดนะคะบางทีกินได้2ใบเองก็ไว้กินตอนเย็นต่อได้ คือกินไข่อย่างน้อยเลยอย่างน้อยที่ว่าไม่ได้กินก็ต้อง2ใบขึ้นไปเนาะ แก้วที่2ไปแล้วนะโอเคย่านิ bye bye เท่านี้นะ